คิดถึงเธอเหลือเกิน ฮิเดโกะ
บุกุริท่านดูสิใครมานั่นน่ะ
โอ้ ฮิเดโกะ
ใครมา ไปดูสิ
คำบังวะ
สวัสดีค่ะฉันชื่อรสาค่ะที่เคยมากับคุณรสดีแล้วก็คุณฉ่ำชื่นเมื่อวันก่อนนะคะ
จำได้อย่ะแล้วก็จำเรื่องที่พวกเธอมาฉีกหน้าพวกฉันถึงที่นี่ได้ด้วย
คือตอนนี้ค่ะสามีเรื่องเดือดร้อนอยากจะมาขอความช่วยเหลือ
ว่ามาเลยครับฮิเดโกะ
ตอนนี้ค่ะเพื่อนสากำลังจะโดนเดินสังคมข่มขืนนะคะ ถ้าหากว่าสาไม่รีบโทรไปเตือนเนี่ยเพื่อนสาต้องเสร็จแน่ๆเลยค่ะ
โอ้ จะให้ช่วยยังไงล่ะครับ
คือสายจะขอยืมร่างแหม่มจ๋าหน่อยอะค่ะ แค่แป๊บเดียวเองนะคะจะโทรศัพท์ไปเตือนเพื่อนเฉยๆอะค่ะ
ตายแม่คุณฉันเนี่ยเป็นเจ้าแม่ร่างทรงนะยะ ไม่ใช่โทรศัพท์สาธารณะ
เขาก็ไม่ได้เอาเหรียญบาทไปหยอดแหม่มจ๋าซะหน่อย
ชะ อิชีกอ แล้วทีวันนั้นมันมาหยามพวกเราถึงสำนักล่ะ
นั่นเพื่อนเขาไม่ใช่เขา
ดู
เพื่อนเขา
พี่ขุนว่ายังไงล่ะ
ท่านโบกุริพูดถูก เขามาดี เราก็ควรดีด้วย แล้วข้า ก็ไม่เคยคิดผูกใจเจ็บกับผู้หญิงด้วย
เอาหน้า ยังไงเขาก็ หนีร้อนมาเพิ่งเย็นน่ะ
ใช่ครับ
น่ะ แต่ว่าแป๊บเดียวนะยะฉันจะรีบไปดูทีวี
ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วสายต้องทำไงบ้างล่ะคะ
แค่เดินมาแล้วก็มานั่งซ้อนในตัวฉันก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ
เร็วสิยะรีบๆหน่อยแล้ว
ใช่ ทำไมเหมือนจ๋าเข้าแรงอย่างนั้นน่ะอ๋อ มันก็ เขาไม่เคยเข้าร่างเหมือนจ๋ามาก่อนน่ะเหมือนน้าเลยแหละตอนไหนครั้งแรกก็ประมาณเนี้ย
ช้าๆฮิเดโกะ ค่อยๆครับ ฮิเดโกะโทรศัพท์อยู่ทางนี้ ค่อยๆบังคับเดี๋ยวก็ชิน เหมือนมนุษย์นั่นแหละครับ เหมือนมนุษย์นั่นแหละครับชินเดี๋ยวก็ชินช้า
ขอโทษค่ะ
ครับ เขาบี้ ช้าช้าช้า โอ้ย ใจเย็นๆครับ ถึงไหมครับเนี่ย
ตัวแหม่มจ๋าหนักจังเลยนะคะ
มันก็ค่อยเดินดีกว่าครับช้าช้า
ทำไมมันโทรยากแบบนี้นะ สำนักงานนักสืบเลิกทำ
เก็บเอาไว้ให้เธอ ฮัลโหลสำนักงานเลิกฉ่ำครับผมฉ่ำชื่อผู้สายครับ
ฉันเองค่ะ
ใครอ่ะ
รัสาค่ะ
ละสา
ใช่แล้วค่ะคนที่ตายไปไงคะ
อ้าวแล้วคุณตายไปแล้วคุณโทรมาได้ไงอ่ะ
คือว่าตอนนี้สาอยู่ในร่างของแหม่มจ๋าค่ะสามาเข้าร่างเขาอะค่ะ
เฮ้ยคุณละสาคุณไปใช้บริการแหม่มจ๋ามันทำไมอ่ะ
คุณฉ่ำชื่นฟังสาก่อนได้ไหมคะคือสาอยากจะให้คุณฉ่ำชื่นเนี่ยไปที่บ้านของต้นตาลเพื่อนของสาค่ะ ไปเตือนเธอเรื่องของนิธิอะค่ะบอกเธอว่านิธิเป็นโรคจิตแล้วก็กำลังวางแผนที่จะข่มขืนเธอคืนนี้
คุณต้นตาลจะโดนข่มขืนงั้นเหรอ
ใช่แล้วค่ะคุณฉ่ำชื่นต้องไปให้ได้นะคะเมื่อกี้สาโทรไปที่บ้านของต้นตาลแต่ว่าสายไม่ว่างตลอดเลยอะค่ะ คิดว่าตอนนี้เธอคงยังไม่ออกจากบ้านคุณฉ่ำชื่นต้องไปให้ได้นะคะไปเร็วค่ะต้องไปเร็วเลยค่ะ
เดี๋ยว แล้วจะทำยังไงผมไม่รู้จักบ้านคุณต้นตาลอะไรเลยอะ
เดี๋ยวสาจะบอกทางให้ คุณฉ่ำชื่นรู้จักหมู่บ้านสวนทนทานจังไหมคะ
รู้จักครับ
เข้าไปในซอย3
ซอย3นี่ที่ก่อนถึงซอย3จะมีซอย2ถ้าเลยซอย3จะเป็นซอย4ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะติดกับซอย4เลยค่ะ บ้านเลขที่ 447/17
บ้านเลขที่ 447/17 ก่อนถึงบ้านเลขที่ 447/17 เนี่ยจะมีบ้านเลขที่ 447/16 ใช่ไหมครับถ้าเลยไปจะเป็นทับ18
นั่นแหละค่ะ
ขอบคุณมากครับ
คุณฉ่ำชื่นคะ โธ่ เกิดโผล่ไปแล้วเจอนิธิอะจะทำไงอะ ยังไม่ทันได้บอกเลย สาขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับเรามันคนวงการเดียวกัน
วงการผีครับใช่ครับ
ค่ะ สาไปแล้วนะคะคือว่าสารีบนะคะ
โชคดีเฮ้ยเดี๋ยวคุณ โอ้ย ทำไม คุณละสาไม่ออกร่าง ออกมาก่อนนะครับ
คือ สาลืมอะค่ะ โอ้ย โอ้ย อะไรกันวะเนี่ยโอ้ยเจ็บไปหมดเลย โอ้ยหัวผม
คือสาขอโทษค่ะสาเผลอไปหน่อยอะค่ะแต่ก็ขอบคุณจริงๆนะคะ
โชคดีนะครับพี่เลโกะมีอะไรอ่ะก็แวะมาหาพวกเราอีกนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ แต่ตอนนี้สาว่าสาไปวิธีนี้ดีกว่าค่ะชวบ
โอ้ยจุกเลยอ่ะ
เขาครั้งแรกนะแหม่มจ๋า
จุกกันสิครั้งแรกอะไรล่ะ คนอะไรวะสูงจะเป๋งเลย
โธ่ไอ้ฉ่ำเอ้ย ไอ้เรื่องที่แกเป็นนักสืบแกก็เก่งใช้ได้นะ แต่ไอ้เรื่องเขียนกลอนจีบผู้หญิงนี่แกโคตรกระจอกเลยว่ะ
คุณลอกนี่คุณไปไหนมา
อ๋อผมไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมที่บ้านนายสมพงษ์นะฮะแต่ว่ามันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยผมก็เลยกลับมาช้าแล้วเป็นไงทางคุณได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมไหม
มีแล้วก็มีเรื่องใหญ่มากด้วยอะค่ะ
อุ้ยทำไมฮะ อ้าวคุณสา นี่คุณ เป็นไรอ่ะ
มันหนาวค่ะ
คุณสาคุณเป็นไรไปอ่ะ
มันหนาวค่ะมันหนาวมาก คงไม่เป็นไรอะค่ะพักแป๊บนึงก็คงหาย
เหรอ ว้าย อ้าวป๋องเป็นไงมาไงถึงมาเนี่ยฮะ
หมองนี่ออกมาจากบ้านครับ
เหรอเฮ้ยป๋องมานั่งก่อนมา ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ
ป้าป๋องอ่ะ ถูกหวยกินไปเกือบหมื่นครับ
อืม
แล้วมาด่าป๋องอีกว่าป๋องอ่ะ เป็นตัวขัดลาภ แล้วยังด่าป๋องยังไม่พออีกนะครับ ยังมาด่าพ่อป๋องอีกว่า พ่อป๋องอ่ะไม่จริงใจ ให้หวยผิด
โอ้ป้าป๋องนี่แย่จริงๆเลย เล่นหวยผิดก็ยังมาโทษเด็กโทษผีคนอะไรวะ ใจเย็นหน่อย
คุณเลิก
อ้าวคุณสา
ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะรีบไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
พี่เลิก
ไปไหนล่ะฮะไปไหน
พี่เลิก
คือต้องไปหาตาค่ะเราต้องไปช่วยตาคือ
พี่
ไปหาคุณต้นตาล
เลิก
ใช่ค่ะ
โอเค
พี่เลิกอย่าพูดคนเดียวดิป๋องกลัว
เร็วสิคะ
ป๋องใจเย็นป๋องไปกับพี่ก่อนเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังไปครับ
ไปสิคะคุณเลิกเร็วๆเข้าเลยค่ะเร็วค่ะเร็ว
ไปเลยไปกับพี่ก่อนไป